วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกล แสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลร่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยร่องไป บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตึง พาดำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธา ดวงหรือใจหรือดวงแก้วตาดูดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพา หัวใจพี่ไปถึง บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตึงพา ลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธา ดวงหรือใจหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ขอบคุณครับ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ ไม่เหมือนภาพเดิมๆในวันนั้นที่ฝันหา ฉันไม่วิ่งมาในวันที่มีแววตา จะเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอลงบอกไป ของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำคงไม่ต้องการมัน
ทำไมต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกล และไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะบันทึกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ได้เจอ
ได้เท่าไร จะวิ่งตามเธอไม่จนเจอเมื่อไร เคยทำในใจมันเป็นที่ฉันหา เธอกลับคืนมามันเป็นแค่ ที่คิดในหัวเวลา และฉันก็เข้าใจเธออยู่ห่างไกล จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไร ให้เธอเดินไปไม่ว่าเธอเท่าไร นั่นไม่ใช่เสียงน้ำตา
ทำไมต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ ให้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาก็ให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ รอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาก็ให้ไม่เจอ
ขอบคุณครับ จบแล้วเนาะเพลงใหม่ๆตามหา
ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลยถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปที่ไหนก็เห็นหน้าเธอคนเดิม ยิ่งดึกยิ่งเหงาสักกี่โมงก็ยังไม่นอนมองเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดสวงหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราเคยอยู่ไกลๆจะย้อนเวลา มาหากัน ไม่เคยสัญญา ไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเธอเองไม่เคยคิดไกลกว่านั้น ไม่ทำเท่าไร ก็ ก็หาก็พูดไปถึงเราห่างกันยังรู้ว่าใจเป็นอยู่ มันดึกที่เหงาจะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราเคยอยู่ไกลๆจะย้อนมา ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราเคยอยู่ไกลๆจะย้อนมา บอกรักกัน
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
วันนี้นะคะพวกพี่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวันทานาบาตะให้พวกน้องได้ฟังกันค่ะ
นะคะก็คือวันทานาบาตะนะคะเกิดขึ้นมาจากเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังของเจ้าหญิงทอผ้าและชายเลี้ยงวัวที่ต้องให้ความสำคัญกับหน้าที่มากกว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ
ณ ปราสาททางช้างเผือกมีเจ้าหญิงคนหนึ่งชื่อว่าโอริฮิเมะทอผ้าอยู่ที่แม่น้ำอามาโนะอย่างขยันขันแข็งจนผู้เป็นบิดาเกิดความสงสารที่เจ้าหญิงทำงานจนไม่ได้แต่งงานสักทีกระทั่งได้ข่าวมาว่ามีชายหนุ่มรูปงามที่อยู่อีกฟากของทางช้างเผือกนามว่าฮิโกโบชิ ได้แนะนำให้ทั้งสองรู้จักกันแล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบและได้แต่งงานกันค่ะ
และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนที่อยู่ในห้วงแห่งความรักก็เริ่มทิ้งงานของตนเองโอริฮิเมะไม่ทอผ้าที่สวยงาม ฮิโกโบชิก็ปล่อยวัวเพ่นพ่านไปทั่วทางช้างเผือกทำให้เกิดความวุ่นวายมาก บิดาจึงได้ลงโทษให้ทั้งสองคนแยกจากกันอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำทางช้างเผือกและสามารถเจอกันเพียงปีละหนึ่งครั้งคือวันที่7เดือน7
และถ้าปีไหนสภาพอากาศไม่ดีมองไม่เห็นทางช้างเผือกทั้งสองก็จะไม่ได้เจอกันเลยจึงเกิดเป็นประเพณีการเขียนคำอธิษฐานแขวนที่ต้นไผ่เพื่อเป็นการอวยพรให้สภาพอากาศดีและมองเห็นทางช้างเผือกเพื่อให้เจ้าหญิงและหนุ่มเลี้ยงวัวได้พบกันนั่นเอง หลังจากที่น้องๆนะคะได้ฟังเรื่องราวกันไปแล้วพวกพี่ก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาถามคำถามพวกน้องๆกันค่ะขอเชิญพี่ประธานนักเรียนค่ะ
ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างวันทานาบาตะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เพื่อนพี่เนี่ยแต่งตัวกันมาเต็มมากๆ พี่อยากจะถามน้องๆนิดนึงว่าน้องๆรู้ไหมว่าพี่อยากแต่งตัวเป็นตัวอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ไหนใครรู้ว่าพี่แต่งตัวเป็นตัวอะไรยก วันนี้พี่ไม่ได้มาตัวเปล่านะ
พวกพี่มีขนมมาให้พวกน้องๆด้วย
นี่ โอ้พอแล้ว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 น้องรู้ไหมคะพี่แต่งตัวเป็นตัวอะไร
ใจแอนครับ
ใจแอนใจแอน น้องรู้เปล่าพี่แต่งตัวอะไร
ใจแอนครับ
ใจแอนอีกแล้วนะ
เป็นใจแอนครับ
ครับ
ใจแอนแน่นอนครับ
เป็นตัวอะไรคะ
ใจแอนค่ะ มินเนี่ยนครับ
เนียน
ใจแอนครับ
ตัวการ์ตูนอยู่ข้างหลังเสื้อ
ใจแอนครับ
ยกมือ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  ไหน น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นครับ
ต้นไม้อธิษฐานมีไว้ทำอะไร
เอาไว้อวยพร
เก่งมาก น้องชื่ออะไรคะ
จี
น้องเฟชชี่น้องเฟชชี่รู้ไหมว่าต้นอธิษฐานของเราเนี่ยทำมาจากต้นไม้อะไรคะ
ไม้ไผ่ค่ะ
ถูกต้องเอาตรงนะ แบ่งกับเพื่อนนะ ในพี่สองคนชื่ออะไรคะ
น้องมาวินครับ
โอเค เดี๋ยวพี่มาวินรู้ไหมคะว่าวันทานาบาตะเนี่ย เป็นวันที่เป็นเทศกาลของประเทศญี่ปุ่นที่จัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะ
7 เดือน 7ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะ ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะเอามา สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ หน้าคุณเนาะคนนี้
ชื่อพี่โฟกครับ
พี่โฟกนะคะ พี่โฟกรู้ไหมคะว่าวันทานาบาตะเนี่ย มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
มีคนเลี้ยงวัวกับผู้หญิงที่ทอผ้าครับ ที่เขาตกหลุมรักกันครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นะคะน้องเข้าบ้านแต่งตัวอะไรคะ คาร่าครับคาร่าไหนมีใครรู้จักคาร่าไหม ไหนคนสุดท้ายคนสุดท้าย สวัสดีค่ะน้องแต่งเป็นตัวอะไร นักเรียนค่ะ นักเรียนนะคะ